สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชม ช่องเจนธนพงศ์คำผุนร่วมมิตรพี่น้อง ออกงานวันแรกถือฝนอีกแล้วครับผม ดูนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ยุติทำการแสดงพี่น้อง ตั้งแต่เวลา ตี 3พี่น้องเนื่องจากว่า พายุเข้านะครับ เบิ่งสภาพหมอลำพี่น้องเอ้ย เปียกเบิดแล้วจนป่านนี้ยังบ่ทันได้เซาตกอยู่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ เวลา 6 โมงเช้านะครับพี่น้อง บ่ทันได้เซาอยู่เป็นจั่งใดแม่
เป็นหวัดแล้ว
<laughs> ชีวิตหมอลำนะครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา 6 โมงเช้านะครับพี่น้อง ฝนยังบ่ได้เซาตกอยู่พี่น้อง เมื่อคืนเราก็พยายามแสดง พยายามเล่นพี่น้อง แต่ว่ามัน พายุไม่หยุดเลยนะครับ ดูหลังเวทีนะครับ นี่ก็เป็นชุดเต้นพี่น้อง เพิ่งซักมานะครับ โดนอีกแล้ว เพิ่งซักมานะครับพี่น้อง หัวก็ซักมาครับ เปียกหมดเลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มี งานต่อนะครับ มีงานแสดงต่อที่จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ผมถ่ายให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ พี่น้อง ดูนะครับ บรรยากาศให้ดูที่คือเช้านี้ที่ยางสีสุราชพี่น้อง แต่ละคนนะครับ เป็นจั่งใดเนี่ยเมื่อคืนนี่
นอนหลับค่ะนอนเต็ม
<laughs> เปียกหมด เอาบ่ได้ขึ้นไปรถติ บางคนก็นอนเฝ้าของพี่น้อง เช้าแล้วฝนยังไม่หยุดเลยนะครับ ตกแฮงคักพี่น้องเอ้ย โดนอีกแล้ว ชุดเพิ่งซักมา คือบ่หนีซั้นเดะ <laughs> ป๊าดใจเอาคัก
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> เป็นจั่งใด
นี่กันนี้มาได้ค่ะ
ฮะ
ไปกับไปบ้านนี้กันนี้มาได้ค่ะอยู่นี่ค่ะ
<laughs>
ไปมาได้เลยค่ะ
บอกสุเพิ่นฟังแหน่เป็นหยังคือเศร้าเมื่อคืนนี่ หยุดทำไม
ฝน มาแบบว่ากระทันหัน
จนป่านนี้หยุดไหม
บ่ทันได้หยุดอยู่ค่ะเพราะที่นี่ฉันก็ไปใช้บ่ได้
<laughs>
ไปกับไปบ่ได้ ไปไปบ่ได้เลยนี่อยู่นี่ค่ะน้องสักวันค่ะ
โอ
น้องสี่ค่ะ
้
เล็บตัวมาค่ะขับไม่ได้เล็บตัวคอยเด้อดูดาวเด้อค่ะดาวดูดาวครับคุณนี่โอนมาแล้วค่ะนี่โอนมาเลย นอนทานนี่พี่น้องเอ้ย มึงที่แหละมึงสภาพมึงสังขารก่อนดู
พี่น้องเบิ่งน้ำไหลมา จน6 โมงเช้ายังไม่หยุดเลยเนาะ
ไปกับไปบ่ได้ค่ะอยู่กับอยู่ตั้งสิแหละ ไปใส่บ่ได้พี่น้องขาเบิ่งอีนั่นดูน่ะอะไรเบิ่งมาดูน่ะ เบิ่งอนุวัตดู
เป็นไงอาร์ตคือบ่หนีอาร์ต เป่าหยังสันเด้
น้อง
<laughs>
ยังไหม
ดูนะครับ
ว่างไป
เป่าอีหยังสันเด้
โอ้พี่น้องเอ้ยกันนอนนี่ล่ะมามันหยุดไม่หยุด
<laughs>
ตื่นขึ้นมาก็อยู่คือเก่าอยู่เอาไปมาน้ำหงความพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะชีวิตหมอลำพี่น้องเอ้ยจังได้เบิ่งแน่พุ่น
โอ้ บอกคนแน่เป็นหยังคือเศร้าเพราะนะมันเล่นไม่ได้นะครับ
กองอ้อพี่น้องมาเศร้าบ่โอ้ยจังสิว่างได้ล่ะค่ะมาเศร้าก็ได้ไม่ใช่เห็นผู้ใดเบิ่งมา
เมื่อคืนเราก็พยายามเล่นอยู่นะครับแต่ว่าฝนเนาะ ฝน
กุ้มแล้วกุ้ม
อีเบม
ดีแต่มันขี้ต้มคือมือนั้น คือก้อนนั่น
ใครแน่ก็มันนั่นอยู่เนาะ
แค่เนียน้อยนึง
ใครแน่อยู่แต่ก็ว่าอยากเจอสู้มือมันพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแต่กันยากงานก็ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ค่ะ เบิดวงอร่อย ทายแล้วไปอัดลงไป ดูสภาพกูลูก
<laughs>
เบิดสภาพ เบิดดูดิ
อันนี้เป็นบรรยากาศ
เตียน
ฮะ
เป็นยูทูบเบอร์เบิดสภาพกูดูดิ
<laughs> อันนี้บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ดีว่าลมแต่ว่ากระตกเบิดคืน คอนวอยเฮานะครับขนของ
โจ
วันนี้เราไปกันต่อที่จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องแต่เพราะว่าฮะ กาบุญบังไฟอีหลีเนาะขอฝน
บุญบังไฟเดือนหกมันคือไปหอดเดือนหก
<laughs> นี่ครับ
เจือ
ผมเลยเอาบรรยากาศยามเช้ามาให้ดูครับพี่น้อง เปียกเมิดครับ น้ำโหงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องตอนเช้า <laughs> น้ำสิท่วมคอเด้น่ะหนีออกแม่ <laughs> ก็ดีแน่ที่มันบ่เป็นขี้ตมเนาะ คันเป็นคือมื้อนั้นแย่เลยเดะเนี่ยรถเราอะ
กำลังได้เงินอันพี่น้องค่ะกำลังได้เงินค่ะเมื่อคืนนี่
<laughs>
ตอนนี้กูได้ยังเขาได้กูได้ต้มกับน้ำ
<laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เอาไว้พี่อัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ตอนนี้เราก็โยน ชุดอะไรแล้วก็เปียกหมดพี่น้อง
บัดนี้ถงนี่ผู้ใดเอามาซ้ำโยนขึ้นรถเด้อมันรุ่นเด้อ
อันไหนครับ
บ่ต้องมาว่างของง่วงง่วงขึ้นรถเลย
วางก็บ่มี
จัดเอาไม่หรอก
วางก็บ่มีความหมายแม่นบ่ครับ
เมื่อเอามาแล้วเอามาจากเจ้าของเลยต้องขึ้นรถเลยเลยถงเดี๋ยวสิจัดเอาไว้
นี่ครับ อันนี้บรรยากาศใต้เวทีก็เปียกหมดพี่น้อง แดนเซอร์เขาก็หนีขึ้นนอนรถบัสไปหมดนะครับพี่น้องพากันเก็บของนะครับ <laughs> ล้างขี้ตมบ่พ่อ แต่ว่าชุดเปียกเบิด ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
นั่นแล้ว